ว้าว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  ขึ้นยางขึ้นยางตึงอยู่ตึงอยู่ ตึงไอ้
8 โลพอดีเหมือนกัน
เฮ้ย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 
พอดีเลย 5 ตัวเนี่ย8 โล
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เชือกผมนี่เหรอ
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดึงดึงดึง ดึงดึงดึง หลุดปะวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่มันตกปลาหรือจัง
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้โห ดูโอ้ยแกเฮ้ยเฮ้ย
สอนดิเออสอนดิมุ้ย
เฮ้ย
ไม่สอนเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย ว่าเดี๋ยวหลุดนะ
โอ้
เฮ้ย ตายไปดิโอ้ย อ๋อ อ๋อ อ่า
โอ้ ว่าจะได้หลุดละมั้งท่านเอ้ย
อ่า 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 อ่า
ลองโทรศัพท์ร่วงไปล่ะ
อ่า
น้ำเลย
เรียบร้อยครับวันนี้ หลุดไม่ได้ไม่หลุดนะ โอเค โอ้
โล8ได้มั้งพี่ ลองนี่ครับอย่างนี้ต้องลอง
เออ โอเค
ได้อยู่มั้ง ให้2 โลมองแล้ว
กระพงขาว
เอาของเราเมื่อกี้ที่ช่างนี่ปลากระพงใช่ไหมพี่
ครับผม จัดไป ของนายทิเทียน
ฮะ
หรือปลาอะไรที่เราตักตกกันเนี่ยปลากระพงใช่ไหม
ปลาพงอันนี้ปลาพงครับเรียกปลาพง คือเป็ดตัวเดียวจะเป็นอย่างเงี้ยแกะง่ายหน่อยถ้าเป็นสามทางแกะยาก ลองครับต้องลองไง2 โลหน่อย
เออ โอ้ย เต็มแม็กนะครับนายทิเทียน
เอา ไปไหนแล้ว
สาวขึ้นมา อันนี้ อาวุธครับผมโมเองโมเอง
ไม่ยอมถ่ายสักที
วู้ฮู้ จิ๊บปู
เอาหมดยัง แน่
เย็ดปู
อยู่เฉยๆสิไม่ต้องยิ้ม เอาครับพี่
โอเค
ครับผม
ครับผม โอ้
ก็เอาไปใส่ดิ แกะดิแกะก็ไปใส่ ไป
เอาโว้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 
รถพ่วงเลยนั่งง่ายๆไป
อะไรมาตั้งนานยังไม่ครบอีกเหรอ
ตั้งท่านานแล้วเกินกว่ามันจะม้วนกว่ามันจะอะไรกัน
กระชากไอ้2 โลเมื่อกี้นี้อยู่ลง
เอาไปเยอะๆดิเก็บได้เลย
เนี่ยจะหลุดเพราะเนี่ยแหละ
โอ้เดี๋ยวกูถ่ายให้ส่งลงถ่ายรูปแล้วส่งให้ก็ได้
ไม่ใช่
ตามสบายเลยหนุ่ม อะไรครับ
โอเคครับผมเพื่อนๆ
สบายเลยนู่น
กระพงขาว
นู่นเวียงสบายไม่มี
กับนายทิเทียนสาว
เนี่ยมุมเขานู่นน่ะต้นไม้ไม่
สดสด
หลังมาจอดปากทางนี่ก็ได้ ถ้าฝนไม่ตกนะเข้าถึงที่เลย
ครับ อ๋อ
นี่ฝนไม่ตก
แต่ว่ามันต้องผ่านเห็น
ปลามันเหนื่อยแล้วล่ะที่ว่าเอาไปใส่นั่น
บ่อเขาแล้วไปเหยียบท่ออะไรเงี้ยครับ
คนนานเปลี่ยนรถไม่เข้าไง
ใช่